เอ๊ะ นี่มันรถอะไร ทำไมมันมีรูปลักษณ์ที่แปลกๆแบบนี้นะ
ครับและที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้ก็คือรถกัดถนนนะครับ มีไว้สำหรับ กัดลอกเซาะ ถนน ยางมะตอย ครับและขณะนี้ก็กำลัง กัดนะครับแล้วก็ ลำเลียงขึ้นไปยังรถบรรทุกนะครับ ซึ่ง ยางมะตอยที่ได้ จากการกัดเซาะเนี่ยก็จะถูกนำกลับไปรีไซเคิลนะครับ
ซึ่งสามารถนำไปราดยางหรือทำถนนต่อได้อีกทอดหนึ่งนั่นเองนะครับผม เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆอย่างน้อยเราก็หายสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่านี่มันรถอะไรนะครับที่เรามักจะเห็นได้ง่ายๆนะครับตามบริเวณการก่อสร้างถนนราดยางนะครับผม หวังว่าคลิปนี้คงจะ คลายข้อสงสัยหายข้องใจให้กับเพื่อนๆนะครับ